สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ พบเจอกันกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยอัดแบบเสียงสดเลยนะคะ เพื่อจะมาทักทายลูกค้าทุกท่านนะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ สินค้าเป็นแหวนเพชรแหวนอัญมณีนะคะ สวยๆมากมายเลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ แล้วก็ราคาสุดคุ้มแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางเราเนี่ยคัดมาแล้วแบบหัวหัวทั้งนั้นเลยนะคะนี่แล้วที่สำคัญนะคะข่าวดีก็คือทางร้านของเรานะคะกำลังขยับขยายสาขาไปที่ทางท่าพานั่นเองค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเข้าไปดูสินค้าที่ทางหน้าร้านเนี่ยก็สามารถนัดคิวกับทางคุณนุชได้เลยนะคะ แต่แต่แต่นะคะพลอยขออนุญาตนัดคิวเป็นประมาณต้นเดือนเมษาเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าเออตอนนี้ทางร้านที่ทางท่าพาเนี่ยกำลังแบบปรับปรุงหน้าร้านนะคะทำหน้าร้านให้สวยงามอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถโทรคุยปรึกษากับทางคุณนุชก่อนได้นะคะ แบบนัดคิวกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณนุชนะคะก็จะแจ้งรายละเอียดนะคะว่าเออตั้งที่ไหนนะคะ แล้วก็อยู่ที่ไหนเพอๆนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทำ vlog นะคะ แบบว่าเอ้ยทำ vlog เป็นการแบบว่ารีวิวหน้าร้านใหม่นะแบบนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวทางโพสให้ทาง YouTube เนอะเผื่อลูกค้าอยากเห็นหน้าร้านกันเต็มๆอย่างนี้นะอ่าแต่วันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาเริ่มรีวิวกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะวงนี้นะคะ วงแรกค่ะ เป็นแหวนมรกตล้อมด้วยเพชรแท้นะคะ โอ้โห วงใหญ่หน้าใหญ่สวยแบบนี้เลยนะคะ ประดับเพชรทั้งหมดเนี่ย สามสิบเก้า เม็ดเลยนะคะ แน่นๆแบบนี้ไปเลย แล้วก็น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง กะรัตหรือ หกสิบเอ็ด ตังค่ะ ตัวเรือนทองคำทั้งหมดนะคะ เป็นทองคำ เก้าสิบ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดหกห้า กรัมค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบเก้า หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วงนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเนี่ยให้ลูกค้าเอาไปใส่ออกงานสวยๆเลย ราคาเพียง สามหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้มรกตเม็ดใหญ่สีสวยนะคะ ตำหนิน้อยมากๆเลย ส่วนตัวเพชรนะคะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ น้ำเพชร เก้าเจ็ดเก้าแปด สวยขาวใสเล่นไฟวิงทุกเม็ดเลยค่ะ ส่วนตัวเรือนนะคะ ทองคำ เก้าสิบ ไม่มีตำหนิ ทองคำหนาเปอร์เซ็นต์ถึงแข็งแรง แล้วก็สำคัญนะคะ ปรับไซส์ได้ด้วยค่ะ เอ่อตัวเรือนนะคะ ไม่มีตำหนิเลยสักจุดนะคะ ลูกค้ารับประกันว่าสวยแท้แน่นอนแบบนี้เลยนะคะ วงนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะ เอาไปใส่ออกงานนะคะ หรือซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติได้เลยนะคะ แบบนี้เลย ก็สามารถแคปรูปนี้นะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนวงถัดมานะคะ วงนี้เป็นแหวนไพลินนะคะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรแท้ทั้งหมด สี่ เม็ดนะคะ เพชรเนี่ยน้ำหนักรวมนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กะรัตหรือ สิบสอง ตังค่ะ ส่วนตัวเรือนนะคะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทองคำแท้ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ เก้าจุดแปดสอง กรัมค่ะ ไซส์แหวนวงนี้คือ ห้าสิบเก้าขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตรนะคะ วงนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะตัวเรือนเนี่ยคือเด่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำลวดลายนะคะเป็นรอบตัวเรือนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทองคำหนาเปอร์เซ็นต์ถึงแข็งแรงปรับไซส์ได้นะคะ แต่ถ้าตอนปรับไซส์นะคะเอ่อตัวทองอาจจะยืดไปนะคะ อาจจะมีที่เป็นแบบเป็นทองแหวนนะคะนิดนึงนะถ้าใครแบบว่าไม่ได้มายอะไรมากก็สามารถปรับไซส์ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีตำหนิด้วยค่ะ ตัวเพชรนะคะที่ประดับทั้งหมด สี่ เม็ดเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำประมาณ เก้าสิบแปด เลยนะคะ คือสวยขาวใสเล่นไฟวิ้งค่ะ ส่วนตัวไพลินนะคะนี่ไพลินตรงกลางนะคะ เป็นงานเจรไนหน้าเม็ดนะคะ เม็ดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็ฝังด้วยหนามเตยสีได้ไม่มีตำหนิสีสวยนะคะ แบบนี้อ่าท่านใดชอบนะคะ สนใจจะเอาไปใส่ออกงานนะคะ หรือแค่ทองคำวงนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าทองคำหนาหนักใหญ่แบบนี้เลย ก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงนี้นะคะ โอ้โห วงนี้พลอยชอบมากๆเลยนะคะ วงหน้าใหญ่แล้วก็ประดับด้วยพลอยอัญมณีแบบหลากหลายอย่างมากเลยนะคะ มีทั้งทับทิมไพลินนะคะ บุษราคัมนะคะ แล้วก็ตัวกรีนการ์เน็ตนั่นเองค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวเรือนนะคะ เป็นทองคำเก้าสิบทั้งหมดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หกจุดสามสาม กรัมค่ะ ไซส์แหวนวงนี้ ห้าสิบสาม ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดหก คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วงนี้นะคะ สวยใหญ่แบบนี้แต่ราคาเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะเรียกได้ว่าสวยอีกแล้วนะคะ ประดับตัวเรือนเนี่ยคือยิ่งใหญ่อลังการเต็มหน้านิ้วแน่นอนค่ะ ตัวพลอยนะคะ อัญมณีเนี่ยเป็นงานเจรไนหน้าเม็ดทุกเม็ดแบบนี้เลยนะคะ งานเอ่อทองก็เป็นฉลุลายนะคะ สวยงามนี่ใส่ติดนิ้วมือได้เลย ทองคำก็หนาแข็งแรงนะคะ นี่ปรับไซส์ได้ค่ะ ไม่มีตำหนินะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซื้อใส่ซื้อเก็บนะคะ ซื้อใส่ออกงานใส่ติดนิ้วแบบนี้นะคะ ก็รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะ วงนี้ก็ใส่ออกงานได้นะคะ แหวนตัวเรือหน้าใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลย ประดับด้วยไพลินนะคะ เป็นสียอโรบูค่ะ ทั้งหมด สี่ เม็ดแน่นๆแบบนี้งานเจรไนหน้าเม็ดนะคะ แล้วก็ประดับไปด้วยเพชรแท้เกสรสมัยใหม่นะคะ ทั้งหมด หก แถวแบบนี้เลยค่ะ น้ำเพชร เก้าเจ็ดเก้าแปด นะคะ สวยวิ้งแน่นอน เพชรทั้งหมด หกสิบ เม็ดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัตหรือ เจ็ดสิบ ตังค์ค่ะ ตัวเรือนนะคะ เป็นงานทองคำขาวนะคะ ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำแท้หนักอยู่ที่ แปดจุดสามแปด กรัมนะคะ ไซส์แหวนวงนี้ ห้าสิบสอง ค่ะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สามจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ เห็นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ได้ทั้งไพลินทั้งเพชรแน่นๆแบบนี้ แต่ราคาเพียงนะคะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้ราคาไม่ต้องประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น นะคะ ราคาแค่แบบนี้เอง สามหมื่น กว่าบาทเองนะคะลูกค้าใส่ออกงานได้นะคะ ได้ทั้งตัวไพลินนะคะ งานเจรไนสี่เม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดไซส์ใหญ่นะ แล้วก็ตัวเพชรนะคะ ขาววิ้งเล่นไฟสวยแบบนี้ค่ะ ตัวเรือนะคะเหทองคำก็หนานะคะ แข็งแรงปรับไซส์ได้นะคะ วงนี้ไม่มีตำหนิด้วยนะคะ นี่ใส่ออกงานแบบนี้ได้เลย แน่นๆไปเลยนะคะ ท่านใดชอบนะคะ วงนี้สนใจจะดูรูปภาพเพิ่มเติม ก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินเข้ามาได้เลยค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนทับทิมกินบ่อเซียงนะคะ นี่เป็นทับทิมสตาร์แบบนี้นะคะ โอ้โห แล้วก็ประดับตัวเอ่อประดับด้วยเพชรแท้เกสรสมัยใหม่นะคะ ตรงเรือนนะคะ เพชรนะคะทั้งหมด ยี่สิบเก้า เม็ดหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง กะรัตหรือ สี่สิบสอง ตัง ตัวเรือนทองคำแท้ เก้าสิบ นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง กรัมค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบสาม นะคะ ขนาดหน้ากว้าง สองจุดศูนย์ คูณ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตรนะคะ วันนี้พลอยขอเสนอราคาวงนี้นะคะ เอาไปเพียง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้คือสวยอลังการใส่ออกงานใส่ติดนิ้วได้ แล้วก็ดูหายากด้วยนะคะ ตัวเรือนด้านหน้านะคะ เป็นงานลงยาสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ประดับด้วยทับทิมกินเบาะเซียงนะคะ เป็นทับทิมสตาร์แบบนี้นะ โอ้สีสวยมากๆเลยลูกค้านี่ แล้วก็ตัวเพชรนะคะ เป็นน้ำเพชรเอ่อประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด นะคะ แบบนี้สวยขาวใสเล่นไฟวิ้งค่ะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ ส่วนตัวเรือนนะคะ เป็นงานทองคำ เก้าสิบ ทองคำหนาสวยแข็งแรง วงนี้นะคะ ปรับไซส์ได้นะคะ ขยายไซส์ได้นะ นิดนึงนะ อาจจะได้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ไซส์ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าพอไม่ได้อยากให้ปรับเยอะนะ เดี๋ยวกลัวแหวนเสียทรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวแหวนเนี่ยเขาจะเป็นงานเกลียวแบบนี้เนาะ แต่ตรงนี้นะคะเขาไม่ได้เป็นจุดเชื่อมนะ ตรงนี้เขาไม่ได้เชื่อมกันนะคะ นี่ แต่ก็ง้างไม่ได้ด้วยนะคะ ก็คือสวมได้แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ โอ้โห ใส่แล้วดูมีความแบบมีบารมี ดูมีความเสริมอำนาจแบบนี้เลย นี่ ท่านใดชอบนะคะ สนใจจะดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สอบถามรายละเอียดก็แคปรูป แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะ วงนี้ก็เป็นงานแหวนไพลินนะคะ เป็นงานสี Royal Blue เช่นเดียวกันกับวงแรกๆเลยนะคะ ที่เป็นแหวนห้าแถว เออหกแถวอันนั้นนะเนาะ คือสวยมากๆเลยนะคะ เป็นงานไพลินเจียระไนนะคะ ประดับด้วยเพชรแท้เกสรสมัยใหม่ทั้งหมด สี่ เม็ดนะคะ ด้านข้าง น้ำหนักเพชรทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กะรัตนะคะ หรือ สิบสอง ตั้ง ตัวเรือนทองคำแท้นะคะ ทองคำ เก้าสิบ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมนะคะ ไซส์แหวน ห้าสิบเจ็ด หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรค่ะ วงนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งห หมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้นะคะตัวไพลินเนี่ยสีสวยเป็นงานเอ่อเจรไนรูปทรงหยดน้ำแบบนี้เลย ฝังแบบหนามเตยสามด้ามนะคะ แบบนี้ ส่วนตัวเพชรนะคะ เพชรเกสรสมัยใหม่นะประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด เล่นไฟวิ้งขาวสวยแบบนี้เลยค่ะ ตัวเรือนทองนะคะ ทองหนามากๆเลย แล้วก็แข็งแรงเปอร์เซ็นต์ถึงปรับไซส์ได้นะคะ สามารถเอ่อขยายไซส์ได้ด้วยแบบนี้นะคะ ตัวแหวนนะคะเขาไม่ได้เชื่อมกันนะคะ แล้วก็ง้างไม่ได้นะคะ ลูกค้าสวมได้แบบนี้เลยค่ะ ใส่ออกงานได้เลยนะคะ หรือใส่ติดนิ้วใส่แบบว่าเราใส่ออกงานแล้วก็ใส่หลายๆนิ้วถูกไหมคะตัวแหวนนะอันนี้ก็อาจจะใส่เป็นเป็นแหวนตัวเสริมนะคะ นี่ใส่ประดับไว้นะคะ ท่านใดชอบสนใจนะคะจะดูรูปเพิ่มเติมก็แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะวงนี้เป็นงานแหวนทองคำแท้นะคะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรแถวนะคะหนึ่งแถวเป็นเกลียวแบบนี้สวยมากๆเลยดีไซน์ดึกเก๋แบบไม่ซ้ำใครนะคะ เพชรนะคะประดับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กะรัตหรือ ห้า ตังค์นะคะ ทั้งหมด เจ็ด เม็ดค่ะ ตัวเรือนทองคำเนี่ยเป็นทองคำเก้าสิบนะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สามจุดสามสาม กรัมค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบ หน้ากว้าง หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ วงนี้ค่ะสวยๆแบบนี้พอให้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้คือแบบสวยมากเลยนะ ดูแบบใส่ประดับติดนิ้วมือได้เลยนะคะ แบบนี้แล้วก็ตัวเรือนทองคำเนี่ยหนาแข็งแรงแบบนี้เลยนี่ ปรับไซส์ได้ด้วยนะคะ ไม่มีตำหนิเลย น้ำเพชรที่ประดับนะคะ เพชรประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด นะคะ สวยขาวใสเล่นไฟวิ้งแบบนี้นี่วงนี้อาจจะไซส์ใหญ่ เออไซส์เล็กนิดนึงนะคะ พอดีพลอยจะใส่ไซส์ใหญ่กว่านี้นิดนึง มันอาจจะคับๆนะคะ แต่ลูกค้าปรับไซส์ได้ค่ะ ลูกค้าใส่ไซส์นี้อยู่แล้วก็สามารถรับได้เลยนะ อ่ะ วงนี้ท่านใดชอบนะคะ สนใจจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงนี้นะคะพลอยนำเสนอมากๆเลยเพราะว่าสวยมากๆนะคะ เป็นงานแหวนนะคะ เป็นรูปทรงมังกรแบบนี้แล้วตรงตาของมังกรนะคะ ประดับด้วยทับทิมค่ะ ทับทิมแท้นะคะ คือสวยมาก งานดูวิจิตรนะคะ แล้วก็ดูอ่อนช้อยดูน่าเกรงขามด้วยนะคะ ไปในตัวเลย ตัวเรือนทองคำทั้งหมดเป็นทองคำเก้าสิบค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ สิบห้าจุดหกแปด กรัมนะคะ ไซส์แหวนคือ ห้าสิบเจ็ด หน้ากว้าง หนึ่งจุดเก้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วงนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้โอ้โหแบบ จะใส่แล้วเนี่ย เป็นมังกรแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าสวยมากๆเลยนี่ ตรงนี้นะคะ ตัวหัวมังกรเนี่ยเขาจะขยับได้นะคะ เพราะว่าเขามีกลไกอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะคะ หัวเขาก็จะขยับได้แบบนี้นะคะ เป็นงานทองดิ้นได้นั่นเองค่ะ ส่วนตัวเรือนนะคะ ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ไม่ได้เชื่อมกันนะคะ ตรงนี้เขาไม่ได้เชื่อมกันนะ ไม่สามารถง้างได้นะคะ คือสวมเข้าไปนะคะ แบบนี้อ่ะตัวเรือนก็คือเป็นงานฉลุทองทำลายทั้งตัวเรือนนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆ ถ้าปกติงานทองขึ้นมือทำมือหนึ่งนะ มือหนึ่งนะคะ ราคาเนี่ยอย่างต่ำต้องมีนะคะ ลูกค้า แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น เลยอ่ะ พูดง่ายๆนะคะ แต่วงนี้นะคะพลอยให้ราคาเพียง สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใส่แล้วแบบ ดูเด่นไม่ซ้ำใครแน่นอน แล้วก็ตัวมังกรเรารู้กันอยู่ดีนะคะ ว่าเรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเป็นสัตว์มงคลของประเทศจีนนะคะ ช่วยเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะ แบบนี้เลยนี่อ่ะตัวทับทิมพี่ประดับนะคะ ก็คือสองเม็ดตรงหน้าหัวมังกรแบบนี้เลยอ่ะเวลาพลอยสวมใส่ให้ดูนะคะ นี่โอ้โห เป็นมังกรพันมือแบบนี้เลยนะ ท่านใดชอบสนใจนะคะ งานแหวนสวยๆแปลกๆแบบนี้ก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินเข้ามาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ แอท เอ็ม เค จี อี เอ็ม ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ